อย่ามันต่อตัวมาแล้วหนีไปไอ้หนู เฮ้ยฟินิกซ์ทำสวยโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ล่างเราได้ตัว แรกดาร์กเหรอ อ้าว เอ้าเกมเปลี่ยนไอ้เชี่ย มา มาพอเล่นไม่อยู่เอา ได้ป้อมได้ป้อมเอาป้อมก่อน จบได้จบ จบได้จบเกมเราเสียเปรียบจบได้จบ สวย มันมาทีละตัวมัน เรามีสองแครี่นะเฮ้ย เอา สองโอ้โห โอ้โห เพื่อนสวย ไอ้ยีน่าทำสวยไอ้เธอไปปล่อยดักซ้ายอะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที
ฟอเรน อ้าว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฟอเรนมันเอาป่ามานะฟอเรนซิเนียลว่ะ
Resistance Army? They're nothing more than a mob.
ยังไม่เปลี่ยน เอ ใครป่าไปไหนละ
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products. Offensive and defensive systems activated.
จบล่าง เอ๊ะเหมือนจะทาล่าป่าปะ ไม่ใช่สิทาร่าไม่ได้ป่ามา
Sword Rush!
ฟอร์เรนหายน่าจะฟอร์เรนป่าทาร่ามาเก็บกลาง โอเค
Yuck! How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
เราพยายามยืนโซนสูงๆให้เพื่อนจะได้รู้ตำแหน่งของศัตรู
Offensive and defensive systems activated.
เราเคลียร์วาดง่ายด้วยเป็นมอทอสอะเคลียร์วาดเอลสู มาแล้ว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  อย่าอย่าอย่า ฟอร์เรน เจอนี่ มอทอสหนีอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องไปคิดสู้เลยโอ้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอด้วย โอ้ยไม่มีใครเข้าอ่ะ เลือดเราน้อย ยีน่ามา โอ้โห จะเคลียร์แท็บซะหน่อย เรายัง มีรีเลือดอยู่
The Alloy Company is waiting for me.
เดี๋ยววับ วับล่อมัน
Sword Raid!
โอ้โห ยีน่ายังดักอยู่
The Alloy,
วับ ล่อมัน
the Alloy Company is waiting for me.
ไม่มาว่ะ
skill ultimate
มาละ
พร้อมแล้ว
<laughs>
Shadow Great Sword!
เฮ้ยไม่มีท่าหนึ่ง ถ้ามีท่าหนึ่งมันจะไม่ได้ไป
Acceleration online! Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
โจมตี Abyssal Dragon
เลือดเรารีจะเต็มแล้วเมื่อกี้แบบเลือดเราเกินครึ่งหลอดอีกนะ เคลียร์แท็บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค
Greatly empowered.
ฟอร์เรนอยู่กลาง เจอฟอร์เรนไม่ต้องแหย่มเลยอะไม่ต้องแบบ คิดจะสู้เลยนะสู้ไม่ได้แน่นอนนะ เอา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  รอดว่ะ ยิ่งฟอร์เรนเราซีเนียลลงนี่เรียบร้อย ไหลยับ
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
เอมันมีเออโอเค มันมีวาดอยู่ เราเล่นมอทอสโลมพยายาม
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ก่อกวนศัตรูนะ
Yuck! How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
ก่อกวน ศัตรูกับเปิด แมป มันมาแวว มันเยอะอย่างงี้ก็ไม่เอา อย่างงี้ก็ต้องเอาแล้วจ้า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทาร่า ไม่น่าได้ละไม่น่าได้ละ
Rush!
ยีน่าเจอทาร่ายีน่าเล่นยาก อ้าวฟิกเฉย
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พยายามเดินก่อกวนมัน ให้เพื่อนเรารู้ตำแหน่งของศัตรูด้วย มีประโยชน์สองอย่างเลยนะ
โจมตี Dark Slayer
อือหือน่าเล่นว่ะ
Sword Rush!
ไอฮายามาไม่ทันละ ฮายาไปกลาง
skill ultimate
เม็ดมาเก็บตังก่อน
ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
Acceleration online!
มาช่วยหน่อย
ช่วยดู ฮายาเตะฝาก ดูแลป้อม
This is the power of technology! Darkness.
skill ultimate ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราเดินไวกว่าเราเดินมาเคลียร์ creep ก็ได้นะ
I built the Alloy Company.
เดิน มาแทง creep อะ
I turned it into a technological empire.
เออแบบเนี้ย creep มันจะได้ไม่เข้าป้อม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม เล่นยาก เว้ย
Resistance Army. They're nothing more than a mob.
อ่าล่าง
skill ultimate
ซ้ายขวาเสียได้แต่พยายามอย่าเสียกลาง
พร้อมแล้ว
save กลางไว้ก่อน save ป้อมกลางไว้ก่อนสำคัญที่สุด ไม่งั้นเพื่อนยิ่งจะเดินยาก เรามีกาลีเรา save ง่ายอยู่นะป้อมกลาง อ๋อโอ้โอ้กาลีน่าจะยิงพุ่มขวา
ช่วยดู กาลี ฝากดูแลป้อมด้วย
Defensive systems activated.
พยายาม อย่าให้กลาง creep เข้ากลางแบบ creep เข้าระยะป้อม
Sword Rush!
โอเค
ป้อมเลน
โอเค
Dark ของเราถูกโจมตี
มันแข็งว่ะ สวยแล้ว อือหือ
The Alloy Company is waiting for me.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อ่า เล่นยากจัง
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
กำลังไป
offlane เราแพ้ด้วยอ่ะ เราแพ้ ไอ้ยีน่ามันสู้ตัวถึกไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยดี
Acceleration.
เจอทายาเขาเล่นยาก แต่เขาเล่นเก่งมากเลยนะคน นี้
Is the power of technology.
ถอย
อ่าแล้วเป็นเฟนิก เฟนิกในตำนาน ไม่ตายอีกเหรอ พอแล้ว พอแล้วบังเลนให้อ่ะ พอแล้ว
Offensive and defensive systems activated.
โอเครอดก็พอแล้ว
ถอย
อืม
Sword Rush! The Alloy Company is waiting for me.
ต้องปล่อยแล้วล่ะ
รีบไปกันป้อมก่อน ป้อมเลนดาร์กของเรา
ลาก่อย
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Yeah. How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
ตัดเลือดมันไปเดี๋ยวมันก็รี <laughs> แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พยายามดูหวาดด้วยเนียวสุ
I built the Alloy Company.
สวยมาก เสียดายไม่มีตีว่ะ
I turned it into a technological empire.
อืม
Enemy ultimate.
ถอยไปหืม
Your tower has been destroyed.
เล่นยากจงหนึ่งห้าแล้ว อ่า ให้แครี่มาเคลียร์คลิป
ช่วยดู กาลี
ไม่ได้ขึ้นสูงเลยอะ
Sword Rush!
เลยเลยแม่น้ำก็ยาก
An enemy has been defeated.
แล้ว
Nothing more.
An ally has been defeated.
ฝากดูแล ป้อม ด้วย
เคลียร์แท็บ
Shadow Greatsword!
มันไม่เคลียร์
Offensive and defensive systems activated.
โอ้โห เคลียร์ละ
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
รวมตัว
พยายามเดินหาแท็บเอลสุ มันจะได้แบบ ถ้ามันวางใหม่แล้วก็เคลียร์ใหม่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โมทอสมันเคลียร์แท็บ ตัวเคลียร์แท็บอยู่แล้ว
An ally has been defeated.
อือหือ
This is the power of technology!
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มันตัวถึกมากอะถึกสองอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
หายาเกือบตายมันสวน เล่นยากทุกตำแหน่งเลย
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything. Mm. Shadow Greatsword!
ตายไหม อ๋อ
Sword Rush!
Has been defeated.
ใครแท็บอีกแล้วเนี่ย เรามีกาลีเป็นตัวเลด แท็บอยู่นี่ แล้วก็เป็นสองแครี่ เลดเกมก็ต้องไปวัดจังหวะเอาอีก
Sword Ring!
โอ้โห มันวับมาไวไปหน่อยเปล่า
My prosthetics are greatly empowered.
เฟนิกเราทำ wave ดีนะ เป็นตัวที่ทำ wave เก็บ object ดี ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกัน อืม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โซนให้เขาเห็นฮีโร่นะ ให้เขาหนีไป
Offensive and defensive systems activated.
ฟอร์เรนนี่ถ้าไม่มีฮายาหรือเฟนิกอยู่นี่ ไม่มีทางปิดมัน ได้เลย
This is the power of technology.
เนี่ยมันมาแล้ว หนีให้ไวเลย
skill ultimate
มันมา
ยังไม่พร้อม
มันจะเอา อือหือ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ก็พยายามล่อมันมาให้เพื่อนนะ เฮ้ยไม่มี ไม่มีตีเมื่อกี้ แท็บตัวบน การเรียนเราเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
I built the Allen Company.
ฮี
I
บังให้อย่างสวย
Shadow Great Sword!
โอ้โห
Ultimate. An ally has been defeated.
ล้างให้โอ้โห
An ally has been defeated.
ยา
Offensive and defensive systems activated.
ซีเนียลลงฟอร์เรนนะซ้ายแล้วก็งานหนักเลย เอาไงดีวะเนี่ย
Sword Ring!
ออฟเล่นแล้วก็งานหนัก
ถอย
แต่ก็จ้า
Destroyed.
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เคลียร์คลิปตัวนี้ เคลียร์ได้ไหมเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ไม่ได้อ่ะ ได้แล้วเว้ย ไอ้
Acceleration online!
damage จาก ulti เรายังอยู่ที่พื้น creep แตก แตกจนได้
Destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อ่าได้สวนมามั่ง มันแลกป้อมมันก็
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
เคลียร์คลิปเลนกลางที
เขายอมแลกป้อม
Acceleration online!
Your team has destroyed
ก็ถือว่าแบบโอเคอยู่ เขาแลกป้อมเรา
ระวัง Abyssal กับ Dark Slayer ยังไม่เกิด
ได้สวนมาแบบนี้ ปิด damage ไม่ได้ ยากแหละ เลือดมันยังไม่ลดเลย
ถอย
Acceleration online!
อย่า มันต่อตัวมาแล้วหนีไปไอ้หนู เฮ้ย ฟินิกซ์ทำสวย โอ้โห โอ้โห
Bloodbath.
วาเลนซิเนียล
โจมตี
หนีไป
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ฆ่ามัน เออ
Enemy has been defeated.
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ฟินิกซ์ออกตัดเลือด ถึกจัด ออกเกาะสะท้อนเลย สวย
Defeated. An enemy has been defeated. Enemy dominating.
ป่าถึงกับต้องออกตัดเลือดไอ้ <laughs> เฟนิกซ์ ได้ทั้งฟอร์เรนทั้งซีเนียลทั้งทาร่า เมดก็ตัดเลือดแล้ว
Minchan Horeni Win.
ไป ฟอร์เรนมันโหด ไม่มีตัวหยุดแบบจริงจังเนี่ย เป็นฮายากับ เฟนิกซ์คอย
They're nothing more than a mob.
ฆ่ามันให้ไวที่สุด หาแท็บหาแท็บ ขึ้นเลยแม่น้ำยากอะ
Acceleration online. Sword ring.
มันแท็บ สวย ทำดี
Enemy legendary.
โอ้โห สวยแล้วดักใหญ่เกิดด้วย
Offensive and defensive systems activated.
ถอย
ดักใหญ่เกิดแล้ว เคลียร์เว็บก่อน
I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
ไปดูดัก ก่อนดูดักดูพุ่มก่อนนะ ไม่อยู่ กาเลนน่าจะเช็คพุ่ม เขาเดินมาแล้ว
Technology, power, and money are the standards by which this
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ล่างเราได้ตัวหนึ่ง แลกดาร์กเหรอ อ้าว เอ้าเกมเปลี่ยน
Enemy
มา มาพอเล่นไม่อยู่เอา
You have defeated an enemy.
มาสิครับ ได้ทีขี่แพะไล่
Destroyed a
เคลียร์เลนก่อน
ตีไปตีไป
Your team has destroyed a
เอาได้ทีขี่แพะไล่ มันพลาดนิดเดียวเองอะ ได้ป้อมได้ป้อมเอาป้อมก่อน จบได้จบ จบได้จบเกมเราเสียเปรียบจบได้จบ สวย มันมาทีละตัวมัน เรามีสองแครี่นะเฮ้ย เอา สองโอ้
An ally has been defeated.
โอ้โห เพื่อน สวย ไอ้ยีน่าทำสวยไอ้ทำไมมันปล่อย dark ซ้ายอะ
An ally has been defeated.
เอา มันไม่ปล่อย dark เลนกลางอะ ถ้าปล่อย dark เลนกลาง creep เราก็จะตายนะ อย่างวะ
Developing prosthetics is the direction of human progress.